ขตการค้าเสรีอาเซียน AFTA เหตุเกิดเมื่อกลางปีพุทธศักราช 2504 พันธมิตรเอเชีย 3 ประเทศประกอบด้วยไทย สหรัฐ ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย ได้ร่วมมือกันจัดตั้งสมาคมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยวัตถุประสงค์ที่ร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม แต่ดำเนินการมาได้เพียง 2 ปีก็ต้องหยุดชะงัก เพราะเหตุการณ์ผันผวนทางการเมืองระหว่างสหรัฐ อินโดนีเซียกับมาเลเซีย ต่อมาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 ได้มารวมตัวกันใหม่โดยก่อตั้งเป็นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้มีสมาชิกเพิ่ม 2 ประเทศ คือ สาธารณรัฐสิงคโปร์และสาธารณรัฐอินโดนีเซีย รวมเป็น 5 ประเทศ ต่อมาเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2527 ประเทศบรูไนดารุสลามก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกลำดับที่ 6 ตามด้วยลำดับที่ 7 สาธารณรัฐสังคมเวียดนาม เป็นสมาชิกเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ลำดับที่ 8 และลำดับที่ 9 คือ สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยล่าสุดคือ ราชอาณาจักรกัมพูชาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกลำดับที่ 10 เมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2542 ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกรวม 10 ประเทศ ครอบคลุมประชากรเกือบ 600 ล้านคน
วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งอาเซียน กล่าวโดยสรุปเป็น 3 ประเด็นดังนี้ 1. เพื่อการกินดีอยู่ดีบนพื้นฐานความเสมอภาค และผลประโยชน์ร่วมกันในหมู่สมาชิกทั้ง 10 ประเทศ 2. เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศสมาชิก 3. เพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ในด้านสังคมและวัฒนธรรมของหมู่สมาชิก สัญลักษณ์อาเซียน การใช้สัญลักษณ์เป็นสิ่งรวมใจหมู่สมาชิกทั้ง 10 ประเทศ กล่าวคือ รวงข้าว 10 มัดหมายถึง ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 10 ประเทศรวมกัน เพื่อเป็นมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อยู่ในพื้นฐานวงกลมสีแดง ขอบสีขาว และน้ำเงิน บ่งบอกถึงความเป็นเอกภาพในการดำเนินงานด้วยความโปร่งใส ก่อเกิดความก้าวหน้า โดยมีอักษรคำว่า ASEAN สีน้ำเงินอยู่ใต้ภาพ และแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อความมั่นคงด้วยความสันติภาพและมีเอกภาพร่วมกัน
AFTA จากการกำเนิดอาเซียน ก่อเกิดเขตการค้าเสรีอาเซียน เมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ.
2536 โดยมีเป้าหมายคือ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของประเทศสมาชิก เพิ่มอำนาจต่อรองของประเทศสมาชิกในการเจรจาระหว่างประเทศ ดึงดูดการลงทุนและเพื่อลดภาษีศุลกากรในกลุ่มสมาชิกให้เหลือน้อยที่สุดและเป็น 0% ในปีที่กำหนดกล่าวคือ ประเทศสมาชิก 6 ประเทศ ในปี พ.ศ. 2553 และสมาชิกที่เหลืออีก 4 ประเทศคือ เวียดนาม พม่า ลาว และกัมพูชา ในปี พ.ศ. 2558 ความร่วมมือที่ดีระหว่างประเทศสมาชิกคือ การให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีต่อกัน นั่นคือการลดหย่อนภาษีขาเข้าจากภาษีนำเข้าปกติที่เคยเรียกเก็บ ซึ่งนอกจากภาษีนำเข้า ก็ได้มีการกำหนดให้มียกเลิกการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี นั่นคือในหมู่สมาชิกต้องไม่จำกัดการนำเข้าสินค้าและบริการระหว่างกัน และยังรวมถึงการกำหนดสัดส่วนการใช้วัตถุดิบของสินค้าที่ได้รับสิทธิจากการลดภาษี นั้นต้องมีสัดส่วนร้อยละ 40 ของการผลิตสินค้านั้นๆ
จากอาเซียนสู่เขตการค้า AFTA ส่งผลกระทบต่อ SMEs ของไทย กล่าวคือในด้านภาษีนำเข้าระหว่างประเทศสมาชิก นั้นคือภาษีนำเข้าเป็นศูนย์ในปีพุทธศักราช 2553 และในปีพุทธศักราช 2558 ตามที่ได้กล่าวแล้วข้างต้น ในการนำเข้าวัตถุดิบสินค้ากึ่งสำเร็จรูป ส่งผลให้มีความได้เปรียบทางด้านราคาและคุณภาพ การเกิดฐานการผลิตร่วมกันนั้นคือ ประเทศสมาชิกสามารถย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศสมาชิกที่เหมาะเป็นแหล่งผลิต ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง วัตถุดิบนำเข้ามีราคาลดลง สินค้าที่ผลิตจะเกิดการพัฒนาคุณภาพสินค้า ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ ทำให้สินค้าด้อยคุณภาพจะขายไม่ได้ เป็นการสร้างการได้เปรียบในการแข่งขันโดยใช้จุดเด่นของแต่ละประเทศ ไม่มีการกีดกันสินค้า ทำให้ตลาดกว้างขึ้น การส่งออกง่ายขึ้น ตลาดใหญ่ขึ้นจากแต่ละประเทศสู่กลุ่ม 10 ประเทศ ซึ่งประชากรรวมเกือบ 600 ล้านคน เป็นการยกระดับความเป็นอยู่ของประชากรอาเซียน GDP ขยายตัวเพิ่มขึ้น
AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รัฐบาลได้ดำเนินการทำความตกลงเกี่ยวกับเขตการค้าเสรีในเบื้องต้น กับประเทศกลุ่มอาเซียน ทั้งในรูปพหุภาคีและทวิภาคี โดยฉบับแรก คือข้อตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียน AFTA โดยอาเซียนจะรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ก่อเกิดการเคลื่อนย้ายอย่างเสรีของปัจจัยการผลิตทั้งสี่ ได้แก่ แรงงาน เงิน ทุน สินค้า และบริการจุดมุ่งหมาย เพื่อมุ่งให้อาเซียนเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน รวมถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด การเข้าเมืองของแรงงาน คน เงินทุนเสรี สามารถค้าขายด้วยเงินสกุลต่างๆ ของอาเซียนโดยไม่มีข้อจำกัด สามารถซื้อขายหุ้นข้ามชาติได้อย่างเสรี
และสำหรับในด้านตลาดบริการนั้น ไม่จำกัดขอบเขต การแข่งขันบริการ เกิดผลดี ก็คือทำให้ราคาลดลง และมีทางเลือกสำหรับผู้บริโภค